คลิปนี้ผมจะเล่นผลมังกรแต่เลเวลหนึ่งใครที่บอกว่าผลมังกรมันฟาร์มยาก เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มให้ดู มันจะไม่ยากสำหรับผมอีกต่อไป เส้นทางการฟาร์มของผมมันจะลำบากแค่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมก่อน หลังจากที่กดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ กับ 24 ชั่วโมงในBlox Fruit
อัศนีแปดทิศ
เฮ้ยสปอนเซอร์เขาอีกแล้วว่ะนะครับวันนี้มีร้าน เจ็ด เค Hunter มานำเสนอนะครับใครที่กำลังมองหารหัสไก่ตันราคาถูกนะครับบริการรับฟาร์มนะครับบริการตามหาของงานอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็มีบริการกดผลปีศาจอะไรต่างๆมากมายนะครับลิงก์ผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับผม ร้าน Onishop เพจรับกดเกมพาร์ทกดผลปีศาจ Blox Fruits King legacy กดเพชรแมป all star มีบริการกดของแมปต่างๆ เช่น AFS บริการกดเกมพาร์ทกดผลปีศาจสูงสุดถึง สิบ rate มีบริการรับฟาร์มรับเติม Robux ด้วยระบบ ไอ ดี ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะครับผม ร้านเอมิโกบริการรับฟาร์ม Roblox งานดีงานไวจำหน่ายดีไก่ตันราคาประหยัด บริการเติม Robux กด game pass กดผลปีศาจปลอดภัยไร้โกงไร้เกรียน ลิงก์ผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับ เปิดมาผมก็อยู่กับลูกสมุนร้านเอมิโกครับ ตอนนี้ผมกำลังเติมเงินกับร้านครับ เพื่อซื้อผลมังกรกับดาบโยรุ เมื่อผมบอกจะเอาผลมังกรทางร้านถึงกับงงครับว่าทำไมผมเอาเวลหนึ่งมากดผลมังกรถาวรเพราะเขาบอกว่ามันเอาไปฟาร์มต่อยากครับ แต่ผมก็ไม่แคร์ครับเพราะผมไม่ใช่แป้ง ผมยืนยันครับว่าจะซื้อผลมังกร น้องเขาถึงบอกให้ผมว่าเอาผลพระไปฟาร์มแทนดูไหมมันฟาร์มง่ายกว่าเยอะเลยนะพี่ ผมก็เลยบอกว่ามันบินไม่ได้ครับ แต่น้องเขาบอกว่ามันบินได้ถ้าเกิดใช้ bug จริงๆผมก็รู้อยู่แล้วละครับว่ามันบินได้แต่ทำไม่เป็น หลังจากนั้นผมก็ได้ดาบโยรุมาก่อนครับอันดับแรกก่อนที่ผมจะเออเอองงๆเพราะผมเพิ่งเคยซื้อผลปีศาจครั้งแรกครับมันไม่ได้เข้าตัวเหมือนสุ่มผลครับแต่มันอยู่ถาวรให้เรามากดใช้ได้ตลอดที่ตัวละครซื้อขายผลปีศาจครับหลังจากที่ได้ skin มาก็ขอ test หน่อย <laughs> สวยมากครับผมประทับใจสุดๆสมกับเงินของข้าจริงๆได้เสียเงินแล้วรู้สึกสบายใจว่ะ และน้องเขาก็ว่างงานอยู่พอดีครับเพราะผมไปเติมเกมช่วงดึกมากเขาเลยอาสาสมัครพาผมไปฟาร์มที่เกาะสูงสุดของโลกหนึ่งครับระหว่างทางก็คุยกันไปคุยกันมาเหมือนเดิมครับเมื่อมาถึงผมก็เปิดผลมังกรใส่หน้าเขาให้เลยครับปรากฏว่าฆ่าแค่ตัวเดียวครับพลังผลปีศาจของผมเพิ่มขึ้นมาตั้งเวลสามสิบครับส่วนพลังตัวนั้นขึ้นมาตั้งยี่สิบสี่ถือว่าให้ อี เอฟ พี เยอะมากครับผมเสียดายลืมใส่คูณสองใครอยากได้โค้ดคูณสองให้ไปดูที่คลิปขวามือตัวไอนะจ๊ะผมปักหมุดไว้ให้ที่ขวามือเด้อน้องเขาช่วยให้ผมฟาร์มดีมากครับแต่ด้วยความที่ผลของผมมันแรงไม่พอครับมันเบาเหลือเกินครับผมขนาดเลือด monster เหลือแค่นิดนึงผมยังตีไม่ตายเลยครับผมผมต้องซ้ำถึง สามสี่ รอบนะครับกว่าจะตาย สุดท้ายน้องเขาขอตัวไปดูคลิปผมครับผมก็เลยจะกลับเกาะก็เลยขอเรือน้องเขาไว้ลำนึงเพราะว่าถ้าเกิดฟาร์มอยู่นี่คงไม่ได้ไปไหนครับวันนี้นะครับคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของผมก็จะเป็น หนึ่งร้อย ปีแทนนะครับผมปล่อยเรือแล่นไปเรื่อยๆครับแล้วผมก็ออกมาคุยกับทางร้านนิดหน่อยครับเรื่องเติมเกมนะครับผมแตกแบบงงๆครับเป็นอะไรตายวะวัยรุ่นงงผมกลับมาเกิดที่เกาะเดิมอีกครั้งครับเพราะว่าผมได้ save เกิดไว้ฟาร์มที่ตรงนู้นนะครับเพราะว่าเออ monster มาตีผมแค่หมัดเดียวผมก็ตายแล้วก็เลยต้อง save เกิดไว้นะครับผมก็เลยกลับมาเกิดที่นี่รอบนี้ผมได้นั่งเรือไก่กากลับมาเลยครับผมเพราะว่าน้องเขาออกไปแล้วผมรีเซิร์ฟใหม่ครับผมออกจากเซิร์ฟวีมาเล่นเซิร์ฟปกติเพราะว่าผมจะได้พบปะกับผู้คนครับผมหลังจากที่ผมออกเซิร์ฟเข้าใหม่ก็ได้ตั้งค่านู่นนั่นนี่นิดหน่อยครับแต่เมื่อผมดูเวลของผมก็ปรากฏว่าผมเวลสามสิบแล้วครับทำให้ผมไม่มีความจำเป็นที่ต้องฟาร์มอยู่เกาะลิงผมจึงได้เดินทางต่อทันทีครับผมแว้นเรือมุ่งตรงไปที่เกาะบาร์กี้เลยครับรอบนี้เมื่อมาถึงผมก็เช็ค quest ก่อนนะครับว่าผมมาถูกเกาะไหมเดี๋ยวผมก็ไปหลงเกาะอีกนะครับผมแล้วก็ตามด้วยการเดินไป save เกิดไว้เวลาผมตายจะได้ไม่ไปเกิดที่เกาะเวลเจ็ดร้อยอีกผมลาก monster เข้ามาหาผมให้ได้มากที่สุดครับเพราะมันมีสองคนที่มาก่อนหน้านี้แล้วครับแต่ผมเพิ่งรีเซิร์ฟไปไงผมก็เลยขี้เกียจออกเข้ามาอีกผมก็เลยโชว์พลังหน้าด้านครับแย่งกับฟาร์มไปเลยแต่คาดไม่ถึงครับเขาเล่นผลแสงครับผมโดนท่าเขาทีเดียวถึงกับลาโลกนะครับพอผมเกิดใหม่แล้วผมจะกลับไปใส่เดี่ยวเขาปรากฏว่าเขาเดินหนีผมซะงั้นผมก็เลยปล่อยเขาไปทั้งที่ความเป็นจริงเขาน่าจะขี้เกียจสู้กับผมแหละเพราะผมมันยังไก่อยู่ผมก็เลยฟาร์มเรื่อยๆยาวๆเลยครับรอบนี้เพราะไม่มีคนกวนใจผมอีกละผมใช้เวลาฟาร์มแค่แป๊บเดียวด้วยดาบโยรุผมก็เลยเวลสี่สิบแบบเร็วทันใจไปทันเวลาเลยครับหลังจากที่ผมเวลสี่สิบผมก็เดินไปรับ quest ให้เรียบร้อยครับก่อนที่ผมจะพุ่งตรงมาฟาร์มที่หลังเกาะข้างๆเกาะวิวสวยมากครับริมทะเลชิวๆอะครับอืมผมทำการเดินตีมันทีละตัวครับให้มันมารวมกันเหมือนเคยครับก่อนที่ผมจะปล่อยพลังดาบโยรุใส่พวกมันแบบง่ายดาย monster พวกนี้ก็ดูเหมือนมันจะเก่งนะครับแต่ถ้าเกิดมันอยู่ภายใต้ดาบโยรุของผมมันก็งั้นแหละครับผมปาดพวกมันเป็นเสี่ยงๆครับผมใช้เวลาฟาร์มแค่แป๊บเดียวผมก็ได้มาตั้งสี่เวลเลยครับผมเพราะว่าผมมีคูณสองอยู่ผมจึงต้องรีบฟาร์มเมื่อผมฟาร์มไปสักพักก็มีคนปล่อยผลไฟมาจากไหนไม่รู้ครับเมื่อเขาปล่อยพลังเสร็จก็ปรากฏมีผลปีศาจอยู่ใต้ต้นไม้ตามเคยครับรอบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผลอะไรแต่ดูทรงแล้วน่าจะไอโอดีนผมก็เลยทิ้งไว้ที่เดิมดีกว่าเก็บไปด้วยก็เกะกะเปล่าๆครับก่อนที่ผมจะกลับมารับ quest ฟาร์มไปเรื่อยๆการฟาร์มของผมมันไม่มีใครหยุดได้จริงๆอืมไม่ใช่มนุษย์ ผมฟาร์มไปเรื่อยๆครับจนผมเวลเกือบครบหกสิบผมเพิ่งมาเจอ monster ที่มันตกล่องอยู่ตรงนี้ครับเฮ้ยไอเราก็เดินฟาร์มตั้งนานมันมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผมก็เลยทำการตบสั่งสอนมันไปครับว่าที่หลังอย่ามาลบอย่างนี้คนหาไม่เจอตอนนี้ผมจะกลับไปรับ quest สุดท้ายครับเพราะจะได้ไปเกาะใหม่สักทีแต่ผมไปเจอบอสบาร์กี้ครับเอ้าทำไมมันถึงมาอยู่นี่ล่ะเนี่ยผมจึงได้ทำการลองวิชาดาบของผมดูปรากฏว่าผมตีมันไม่เข้าครับผมพยายามตีมันสี่ห้าครั้งครับปึ้งปิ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 ้งเอ้าไม่เข้าครับผมผมก็เลยเพื่อเช็คความชัวร์ครับผมลองใช้ผลปีศาจนะครับผลักมันลงน้ำนะครับเพื่อให้มันไปเกิดบนบ้านแล้วจะตามขึ้นไปตีมันนะครับผมหลังจากนั้นผมก็รับ quest นะครับแล้วก็ตามขึ้นไปตบมันบนบ้านนะครับปรากฏว่าผมตีมันไม่เข้าเหมือนเดิมครับแต่ผมยังใช้ผลปีศาจตีใส่มันได้ครับสุดท้ายผมก็ได้รู้นะครับว่าผลบากี้มันกันมีดนี่หว่า <laughs> ผมก็เอาโยรุฟาร์มระดับเกี่ยวหักเลยเขิน ผมรับ quest สุดท้ายครับจนผมเลเวลหกหกสิบจนได้ก่อนที่ผมจะขโมยเรือใครก็ไม่รู้ครับเห็นจอดไว้นานแล้วขอยืมหน่อยละกันอยากได้ก็ตามไปที่เกาะทรายนะจ๊ะผมมุ่งหน้ามาที่เกาะทะเลทรายครับผม save เกิดให้เรียบร้อยไม่ทันไรเจ้าถิ่นก็มายืนยิ้มรอต้อนรับผมด้วยดาบคมๆครับฟันสลังผมเกือบขาดผมจึงรีบเดินไปรับ quest แล้วก็สะกิดพวกมันทีละตัวตามเคยให้มารวมกันนะครับครั้งนี้ผมจะเริ่มฟาร์มผลปีศาจด้วยนะครับเพราะว่าผลปีศาจตอนผมเลเวลเอ่อเจ็ดสิบห้าผลปีศาจผมจะบินได้นะครับเพราะว่าอยากบินได้เร็วๆแล้วผลมังกรอีกอย่างผมใช้ดาบโยรุฟาร์มอย่างเดียวมานานแล้วนะครับก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างไม่ทันไรผมก็เรียวครบเจ็ดสิบห้าแล้วครับตอนนี้สงบสุขมากครับไม่มีใครมากวนผมเลยก็เลยฟาร์มยาวๆไปครับ alone alone ไปเลยครับฟาร์มคนเดียวผมฟาร์มเรื่อยๆครับจนผมเลเวลเกือบครบเก้าสิบนะครับขาดอีกนิดเดียวผมเลยจะกลับมาเดินตีมอนที่เวลหกสิบแทนปรากฏว่าผมเจอมหาโปรฟาร์มอยู่ครับผมก็เลยปล่อยให้เขาฟาร์มไปเถอะไม่อยากเข้าไปรบกวนเลยผมออกเรือลำหนึ่งก่อนที่จะนั่งเรือชิวๆไปที่เกาะน้ำแข็งครับระหว่างทางผมก็ได้เจอเข้าให้จนได้ครับนั่นไงไอ้ที่บอกว่าผลภาพมันบินได้ตอนต้นคลิปอ่ะเออแบบนี้นี่เองไม่โป๊ะเปล่าวะไวชิบหาย เมื่อมาถึงผมก็ไม่อยากคิดอะไรมากครับมา save เกิดก่อนเลยเพราะว่าผมไม่รู้ครับว่าจะมีเจ้าบ้านอีกกี่คนที่มายืนรอต้อนรับผมหลังจากที่ผม save เกิดเรียบร้อยผมก็ทำการวิ่งหน้าตั้งมาที่ลุงเลลี่เลยครับทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าก่อนนี้มีการขายสกายวอล์ก แล้วก็ฮาคิเกาะนะครับก่อนที่ผมจะมาทักทายตามภาษาคนบ้านเดียวกันครับผมปล่อยดาบโยรุแล้วก็ผลมังกรอัดหน้าซะเลยผมได้ทำการเดินไปซื้อ sky jump jump หรือ walk ว่าสรุปน่าจะ walk หรือ jump นี่แหละเออนั่นแหละแล้วผมก็ทำการซื้อฮาคิเกาะครับเมื่อซื้อเสร็จก็ตามภาษาเด็กหือของใหม่ครับผมทำการเปิดฮาคิกับดาบโยโรดูปรากฏว่าบนเรืองแสงครับโคตรเท่ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยเห็นก่อนที่ผมจะเดินกลับขึ้นไปฟาร์มข้างบนครับเพื่อรับ quest ให้มันเรียบร้อยแล้วผมก็ฟาร์มเหมือนเดิมครับรอบนี้ผมมั่นใจในวิชาดาบของผมไปหน่อยมาเล่นเอาซะผมเกือบตายเลยครับผมก็เลยทำการรีเลือดมาง่ายกว่า พอผมเกิดมาผมก็ได้เจอกับโปรที่ฟาร์มที่เกาะทรายเมื่อกี้เนี่ยอืมผมก็เลยปล่อยให้มันฟาร์มไปอย่างสงบสงบเถอะผมเลยตัดสินใจออกเข้าเกมใหม่แล้วก็รีเซิร์ฟดีกว่าผมฟาร์มชิวๆตามภาษาคนเพื่อนไม่ครบครับจริงๆผมอ่านเม้นต์อยู่ตลอดนะมีน้องๆหลายคนบอกว่าอยากเล่นด้วยอะไรอย่างงี้เยอะมากผมจะบอกว่าผมจะไลฟ์สดทุกครั้งที่ครบ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น sub นะครับแบบนี้ไปเรื่อยแล้วก็มีกิจกรรมแจกของตลอดนะครับใครไม่เชื่อให้ไปดูที่ขวามือตัวไอนะครับเป็นคลิปไลฟ์สดเดิมนะครับผมจะปักหมุดไว้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครบ สามหมื่น sub เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาแจกของกันนะแล้วก็เล่นเกมชิวๆกับคนดูไว้เจอกันตอน สามหมื่น sub นะคะเพราะฉะนั้นช่วยกันกดอยาก สามหมื่น sub ละโอเคเอาเรื่องกันไปนานผมกลับมาฟาร์มต่อไปชิวๆครับผมฟาร์มพวกตัวหิมะบนได้แล้วครับผมผมเรียกมันมาเป็นกลุ่มๆแล้วก็ใช้ดาบโยรุตีเรื่อยๆจนเลือดมันเหลือนิดนึงนะครับแล้วผมก็ใช้ผลมังกรในการฆ่ามันนะครับเพื่อเก็บเลเวลผมได้ทำการตบบอสเยติไปสองตัวครับตัวแรกขนาดมันตายแล้วมันยังอยากจะเอาผมไปด้วยด้วยความแค้นครับผมก็เลยรอมันเกิดใหม่อีกครั้งก่อนที่ผมจะฆ่ามันซ้ำสองแบบไร้ปราณีเออใจไม่ดับหรอกน้องแต่พี่จำไม่ลืมว่ะรอบนี้ผมฟาร์มจนเลเวลครบหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วครับผมจะได้ทำการเดินทางไปที่เกาะทหารเรือผมมุ่งตรงไปที่จุด save เกิดก่อนเลยครับแล้วก็เดินไปรับ quest ให้เรียบร้อย หลังจากที่ผมรับ quest เสร็จผมก็ทำการเดินมาฟาร์มอย่างเชิงดูก่อนครับ ว่า monster ก่อนนี้มันตึงไหม ผมตีมันมาทีละสองตัวเหมือนเดิมครับ ดูจากฝีมือแล้วมันก็ไม่น่าจะคารามือผมหรอก <laughs> ผมได้ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆครับด้วยดาบโยรุผมใช้ดาบโยรุตีมัน มันก็จะตายแล้วผมค่อยใช้ผลมังกรตบมันครับ พอผมจะรับ quest ต่อไปปรากฏว่าผมเจอบอสหนวดขาวเฉยเลย ผมห้ามครับเดินเข้าไปสะกิดมันทีนึงแต่พอมันเกาผมคืนทีเดียวเท่านั้นแหละครับ โอ้โห แตกเลย มันมาจากไหนครับเนี่ยใครรู้ช่วยบอกผมที โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ อี พี สอง ผลมังกรผมตัดไว้เสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่นั่งพากย์นะครับผมใครอยากดูเร็วๆก็ขอสักหนึ่งร้อยไลค์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ say goodbye นะจ๊ะ บ๊ายบาย